สวัสดีครับ พบกับเซลล์เพ้งอีกแล้วนะครับ วันนี้เพ้งจะพามารีวิวตัว Highlander สี่ ประตู L D A Gear Auto นะครับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ เปลี่ยนแม็กให้ลูกค้า ก็ลงตัวสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมใกล้ๆนะครับผม อ่า ดูกันก่อนครับ รุ่นนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์พร้อม Daylight ในตัวนะครับ กระจังเป็นสีเทาสับกับโครเมียมนะครับ สวยงามนะ อ่า พาไปดูรอบๆคันก่อน นี่ ตัวยกสูงนะครับ ตัวนี้สี่ประตูสวยๆเลยขาวมุก นี่เปลี่ยนแม็ก ที อี ให้ลูกค้านะครับ สามเจ็ดสีดำเงานะ ตัวนี้ก้าน ก้านยกนะครับ หยอดแดงนะครับ ยอดฮิตเลยนะครับ อ่า มาดูรอบคันก่อนคันนี้แต่งลงตัวนะครับ สวยเลยนะครับ เปลี่ยนแม็กให้ลูกค้า ไฟหลังนะครับ แอล อี ดี นะครับ รมดำนะครับ พามาชมด้านในกันครับ ด้านใน นี่นะครับ ไล่มาแผงประตูก่อนนะครับ ลวดลายนะครับปรับกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ รุ่นนี้นี่ นี่ครับ ต่อมานะครับ พวงมาลัยหน้าตาแบบนี้นะครับ ได้จอนะครับ ดิจิตอลพร้อมกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้จะมีตัว มัลติฟังก์ชันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ รับโทรศัพท์ได้ในตัว อ่า พามาให้ดูหน้าจอ นี่คันเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ รุ่นตัว L D A จะได้ระบบ เอช ดี ซี H A มาด้วยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่โฉมภายในประมาณนี้เลยนะครับ เบาะนะครับ เบาะผ้าพรีเมียมลายใหม่นะครับ ตัวนี้โฉม สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ลายด้วยให้ดูลวดลาย เบาะทรงเดียวกันนะครับ กับพวกตัวรุ่นอื่นๆของยกสูงเลยนะครับ แต่ว่ายังเป็นเบาะพรีเมียมอยู่นะครับ ตะเข็บเดินอย่างสวยนะฮะสวยงามเลยนะครับ ตรงตัวคันนี้ นี่ครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับ รถ อีซูซุทุกรุ่นนะครับ ติดต่อเพ้งได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอ่อสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากให้เพ้งทำคลิปรุ่นอะไรก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวเพ้งจะรีวิวให้ดูนะครับ คันนี้รอส่งมอบพรุ่งนี้แล้วนะครับ อ่า สวยไหม ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ